สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกๆเช้าจะต้องมาจิบกาแฟแล้วก็เข้ามาดูบอนสี ว่า เหตุการณ์ปกติไหม คือ ช่วงนี้ค่อนข้างจะ มีตัวหนอนตัวบุ้งลง แล้วก็หมาด้วยดู อันนั้นคือว่านลางเงิน ว่านสีทิศลางเงิน หงเหิน หงเหินค่ะ อันนี้ทับทิมทับทิมแดงมั้ง เนี่ย ดาบฟ้าฟื้นค่ะ ฝีมือน่าจะมาแหละ เข้ามาตอนนั้นกระถางเนี้ยจะอยู่ข้างล่าง นี่ก็โดนบุ้งกิน ค่อนข้างจะ เยอะ อันนี้ที่ยังไม่ทราบชื่อ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อันนี้ป้ายอาชีพเก่า ต่ำสมปี เงาคนอู หงสุวรรณ พิโรเรนดอนพิโรเดนดอน ค่ะเช้าเช้านี่แหละ จะมาอยู่ตรงนี้ จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ ในช่วงเช้า นางไหมจ๋ามีแค่2ใบเมื่อไหร่เธอจะโต เมื่อไหร่เธอจะมีลูกให้ฉัน ค่ะกวนอิม กวนอิมกวนอิม ไก่ตัวงามนะคะ320 บาทรวมส่งไก่ตัวงามกำลังกัดสี เบบีกวนอิมต้นละ100 บาทจ้ะ เบบีกวนอิมต้นละ100นะคะพวกนี้ ทุกเช้า ฮกหลงก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นละ50 บาท2 เดือนแล้วแหละเนี่ย2 เดือนกว่าแล้วมั้งคะเนี่ย ต้นละ50 บาทค่ะ แล้วก็ นกค่ะ ขาหักหรือเปล่าไม่รู้อ่ะน่าสงสาร ยังไม่ตายก็เลยเอามาไว้ในนี้ก่อน เพราะว่า ไปเจอหน้าบ้านหน้าหมาน่าจะกัด แต่ไม่รู้มีแผลไหมอ่ะ จะต้องรักษายังไงปฐมพยาบาลแบบไหนไม่รู้ กลัวไส้เขาขาดหรือมั้ง ไม่เป็นไรนะลูกนะ นอนอยู่ตรงนี้จ้ะ นอนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหายแล้วค่อยบินไป ขาหักไหม นอนจ้ะ น่าสงสาร ส่วนในนี้ก็จะเป็น นานาชนิดเลย อะไรคือหนุมาน ไหนอะไม่เห็นมีเลย ไหนคือหนุมานจ๊ะ เมื่อไรจะโต เนี่ยหงเหิน หงเหิน หงสุวรรณละมั้งคะ อันนี้ไก่ตัวงามไหม ไม่ใช่ พวกนี้จะเป็นกวนอูหรือดาบฟ้าฟื้นอะไม่แน่ใจ หงเหิน หงสุวรรณ พระพันวษา ให้ชำนกน้อยนำโชคเอาไว้ เนี่ยค่ะ พวกเนี้ย รอลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะเห็นว่า จะเห็นได้ว่า ต้นไหนคือ หนุมานเชิญธง เนี่ยนะคะ เบบีกวนอิม ต้นละ100จะประมาณนี้นะจ๊ะ ฮกหลงก็ประมาณนี้ต้นละ50นะคะ เนี่ยพวกเนี้ย เบบีนางไหม250 บาท แบ็กเมจิก แบ็กเมจิกกำลังไอ้นี่อยู่ กำลังขยายพันธุ์นะคะ เมจิกเนี่ยก็โดนอย่างเงี้ย เอามาไว้จากใต้ต้นมะยม แล้วเขาก็เป็นแบบเนี้ย ได้สิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ก็คืออย่างเงี้ย แล้วก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในตู้ นะคะ อันนี้นางไหมปะ ต้นที่บอกว่าซื้อมาในราคา30 บาท ที่เขาบอกว่าป้ายอะค่ะ ที่บอกว่าป้ายตั้งแต่ใบแรกก็เลย เห็นแนวโน้มว่าเขาป้าย ก็เลยซื้อมา พอใบเนี้ย จะมีกัดสีตรงนี้ละ นะคะ ก็เลยรอลุ้นก่อน น่าจะเป็นนางไหมเลยเนาะ เพราะว่าความน่าจะเป็น ก็ประมาณนี้ ก็รอ เชิญธง อันนี้เหมือนเชิญธงหรือเปล่า เหมือน เนี่ย อันนี้เหมือนเชิญธง ปลายจะเรียว แล้วก็จะมีขาวๆชันๆขึ้น ก็คือตอนนี้ยังไม่กล้าขาย กวนอิมเบบี ยังไม่กล้าขาย เพราะว่าเดี๋ยวก็ขายไปจะเป็นเชิญธงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชิญธงก็ไม่กล้าขาย ต้องรอให้เขาชัดเจนก่อน แล้วก็จะต้องตามเคลมลูกค้าอีก นะจ๊ะ ใครสนใจก็มาชมได้ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ ใครสนใจถ้าอยู่ใกล้ก็มาชมได้ มา ซื้อไปครอบครองได้นะจ๊ะ ราคากันเองกันเอง แม่ค้าใจดีจ้ะ แถมฟรี ทั้งแจกทั้งแถมแหละ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ